สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่องแตงไทยพาม่วนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีสาระดีๆนะคะ คือการแนะนำนะคะ คือการบอกวิธีตั้งวันที่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ารถของใครนะคะ วันที่ไม่ตรงนะคะ มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะ รถของเรานะคะ ของเราก็จะเป็น Isuzu นะคะ isuzu All New นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว แซด ดี วี ดี นะคะ ก็คือวันที่ตรงนี้มันไม่ตรงนะคะ ก็คือสาเหตุก็คือการที่เราถอดขั้วของแบตเตอรี่นะคะ ก็คือวันที่เขาจะกลับมารีเซ็ตนะคะ ก็คือวันที่จะไม่ตรง เราต้องได้มาปรับวันที่กันใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะตั้งวันที่ยังไงตรงนี้ให้ตรงกับเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ก็คือนะคะ เราจะใช้มือนะคะ แตะก็คือตรงนี้นะคะอ่าฝั่งด้านนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็จะอีกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เป็นของฝั่งฝั่ง ที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือเราจะแตะปุ่มข้างนอกนะคะ เดี๋ยวอันนี้คือเราเราเราใช้แตะ ฝั่งที่ปัดน้ำฝนนะคะ สมมติว่าเราแตะไปที่หนึ่งครั้ง ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนใช่ไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะคะ เราก็แตะไปเรื่อยๆนะคะ แตะแล้วก็ปล่อยนะคะ ก็คือแตะให้ไปเจอคำว่าเลือกโหมดนะคะ ตรงนี้เนาะ เราถ้าถ้าเราเจอคำว่าเลือกโหมดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือให้เรากดค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นปุ่มฝั่งที่ เปิดไฟเลี้ยวเอเปิดเปิดเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นปุ่มฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ก็คือให้เรากดค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ กดค้างไว้ ปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นมาเมนูอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แตะ ปุ่มฝั่งไฟเลี้ยวหรือที่ปัดน้ำฝนก็ได้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะเลื่อนลงมานะคะ ตัวแถบเครื่องมือก็จะเลื่อนลงมานะคะอ่าอันนี้ก็กว่าจะเห็นไม่ชัดเนาะก็เลื่อนลงมาให้มันตรงคำว่าปฏิทินนะคะ ถ้าตรงคำว่าปฏิทินแล้วเราก็กดปุ่มเดิมค่ะ ค้างไว้หนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะขึ้นมาคำว่าเปิดกับปิดนะคะ พอให้ให้มันตรงคำว่าเปิดนะคะ แล้วเราก็กดค้างไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะ กดกดปุ่มเดิมอะค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราตั้งเวลานะคะ ตั้งตั้งวันที่ อันนี้อ่าลองลองลองกดเลื่อนเลื่อนดูนะคะ ว่าจะเป็นฝั่ง ที่ปัดน้ำฝนหรือฝั่งที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ มันมันจะลดลงมาได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้อันนี้มันเป็นวันที่ เราจะตั้งเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปด สองพันยี่สิบนะคะเรามันจะให้เราตั้งพศก่อน ถ้าเรากดจนเลื่อนจนพศตรงแล้ว แล้วเราก็กดปุ่มปุ่มด้านด้านนอกอะค่ะ ที่ที่เดิมอะค่ะ กดค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆเลื่อนมาตรงนี้คือให้ตั้ง เดือนนะคะ ตัวนี้ เราก็จะตั้งเป็นเดือนแปดเนาะ อันนี้เดือนเจ็ด อ้าวกด กลับมาหนึ่งครั้ง ถ้าเรากดมาถึงเดือนแปดแล้ว แล้วเราก็กดค้างไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมันก็จะมาให้เราตั้งเป็นวันที่เนาะ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ มันจะกดให้ให้ตั้งเป็นตัวเลขแรกก่อน แล้วก็ตัวเลขที่สองตรงนี้นะคะ ก็จะให้มันมาเป็นเลขยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปด โอเค อันนี้ก็เอ่อยี่สิบเจ็ดนะคะ เราเราตั้งเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด โอเค อันนี้ได้แล้วนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนแปด พศสองพันยี่สิบนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ แล้วก็มากดปุ่มเดิมนะคะ ก็คือปุ่ม ปุ่ม ปุ่มตรงนี้แหละ ตรงที่ไฟ ไฟเลี้ยวนี่ค่ะ ตรงนี้ ก็กดค้างไว้นะคะ การกดค้างไว้ก็คือเหมือนการกดยืนยันว่า เอ่อ เราตกลงโอเคจะตั้งตรงนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ อ่า ตั้งวันที่เสร็จแล้ว แล้วมันจะให้เราตั้งเวลาด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งเวลานะคะ อ่า เวลาการเดินของวันที่อะค่ะ มันก็จะไม่รู้เวลาว่ามันต้องเปลี่ยนจากวันที่ยี่สิบเจ็ดจะไปเป็นวันที่ยี่สิบแปดในเวลาตอนไหน ถ้าเราไม่ตั้งตรงนี้นะคะ เวลาตรงนี้ไม่ตรง มันอาจจะมาเปลี่ยนตอนกลางวันให้เราก็ได้เป็นวันที่ยี่สิบแปดอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาตั้งตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็กดเลื่อนเหมือนเดิม กด กดแล้วก็ปล่อยนะคะ กดแล้วก็ปล่อย แล้วก็ถ้าได้แล้วก็กดแช่ไว้หนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเวลายี่สิบ อ่า ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบแปดนาที ยี่สิบแปด โอเค อันนี้คือได้เวลาที่ตรงแล้วนะคะ ก็กดค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ อ่า อันนี้ก็คือได้แล้ว แล้วเราก็มากด มันก็จะขึ้นมาโชว์แถบแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้นะคะ ให้ ให้มันมาลงที่ตรงคำว่าสิ้นสุดตรงนี้นะคะ ถ้ามันตรงกับตรงนี้แล้ว แล้วเราก็กดปุ่มเดิมอะค่ะ ค้างไว้ ปุ๊บ มันก็จะออกมาตรงหน้าเมนูหลัก นี่ไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาวันที่ที่เราตั้งเนาะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนแปด สองพันยี่สิบ นะคะ โอเค อันนี้ได้แล้วนะคะ อ่ารถของเราก็จะเป็น isuzu All New นะคะ เป็น isuzu All New ตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ ที่เป็นหน้าเรือนไมล์จะเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ อ่า ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่วันที่ไม่ตรง เวลาไม่ตรงนะคะ ก็สามารถเข้ามาตั้งตามแบบวิธีที่เราสอนไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ